สวัสดีค่ะแฟนเพจฮานอยคิดเล่นๆเป็นแนวทางนะคะ เป็นยังไงคะวิ่งรูดของแอดไม่ผิดหวังเลยใช่ไหมคะเดินดีติดต่อกันเจาะตรงๆเจาะให้ตรงๆเจาะแตกมา 3-4 วันติดๆกันแล้วนะคะ สำหรับตัวเด่นวิ่งรูดของแอดบอกแล้วว่าให้เน้นที่นอยปกตินะคะนอยปกตินะคะตอนนี้เขาเดินดีอยู่ที่นอยปกตินะคะ สำหรับวันนี้ 9889 ก็มานะคะเจาะแตกนะคะ ตัวเด่นวิ่งรูดของแอดก็ แม่นนะคะแม่นนะคะ9กับ8ของแอดเป็นตัวเด่น 9889 นะคะเจาะแตกนะคะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูของวันที่10เดือนกุมภาพันธ์นะคะสำหรับวันพรุ่งนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าของแอดจะเด่นตัวไหนนะคะอย่าลืมจับตัวเด่นของแอด เอาไปจับคู่กับของอาจารย์ท่านอื่นนะคะ สำหรับนอยนะคะนอย วันที่10เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ตารางรวยของแอดสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะถ้าใครไม่ชอบก็ไปวินเอาเองได้นะคะในตารางนะคะ ตารางรวยนี่วินง่ายๆนะคะแอดเคยบอกไว้ในคลิปแรกๆต้นๆนะคะ ก็นานมาแล้วนะคะคลิปแรกๆของแอดเคยอธิบายเอาไว้ให้นะคะว่า ตารางรวยจับแบบไหนนะคะจับบรรทัดละ1ตัวนะคะ ถ้าใครที่ติดตามแอดก็จะทราบนะคะแอดเคยบอกไว้แล้วนะคะไม่ได้พูดบ่อยๆนะคะเดี๋ยวจะเสียเวลา สำหรับตัวเด่นในวันพรุ่งนี้นะคะเราไปกันเร็วๆเลย ตัวเด่นในวันพรุ่งนี้ของแอดก็คือ3กับ4นะคะ3กับ4ส่วนในตารางรวยของวันพรุ่งนี้นะคะ9 6 5 8 7 4 1 2 3นะคะ ตัวเด่นนะคะตัวเด่นอยู่ตรงนี้นะคะของตารางนะคะตัวเด่นของแอดในวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู8ชุดที่แอดจะเจาะให้ในวันพรุ่งนี้นะคะ 4 2 4 5 4 6 4 7นี่นะคะตรงใจกับใครหลายๆคนไหมคะ แล้วก็มี4 3นะคะ3 5 3 6 3 7นี่คือ8ชุดนะคะ8ชุด8ชุดสวยงามที่แอดจัดไว้ให้นะคะ8ชุดสวยงามนะคะของวันพรุ่งนี้นะคะ ของแอดก็คือตามสูตรก็จะประมาณนี้นะคะ ตามสูตรของแอดเอง สำหรับฮานอยพิเศษนะคะ ปกติ VIP แต่ตอนนี้เขาเดินดีอยู่ที่ฮานอยปกตินะคะตอนนี้เดินดีอยู่ที่ฮานอยปกติแตกทุกวันเลยนะคะอย่าลืมตัวเด่นวิ่งรูดของแอดนะคะอย่าลืมเอาไปจับคู่กับของอาจารย์ท่านอื่นที่แม่นๆเลยได้เลยนะคะ ตัวเด่นวิ่งรูดของแอดค่อนข้างจะแม่นนะคะ แอดไม่มีตัวเน้นให้นะคะลองไปดูเอาเองถ้าจะวินนะคะวินแถวละ1ตัวนะคะแถวละ1ตัว3 4 3 7 3 8ถ้าไม่ชอบที่แอดจับให้นะคะ หรือจะเป็น4 5 4 6 4 9อย่างนี้ก็ได้นะคะเอาตัวเด่นของแอดไปวินตารางแถวละ1ตัวนะคะ อันนี้คือ ของแอดจับให้นี่คือเป็นชุดของแอดของสูตรของแอดเองนะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดนะคะกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดนะคะแอดจะได้มีกำลังใจทำให้นะคะมียอดไลค์เยอะๆก็จะมีกำลังใจทำให้นะคะ มีกำลังใจคิดสูตรให้ดึกๆทุกวันนะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ